ครับสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุกูสุคนเด้อสมองสบอน สบายดี เอฟ ซี แนกแพง พบพอกันที่เก่าพี่น้องกับซ่อง บ่าวภูไทบ้านนาพี่น้องเฮาซื้อเป็นซื้อซ่องใหม่พี่น้อง ตะกี้เป็นซื้อซ่องน้องน้ำโศกบ้านนาแต่ว่า เพิ่น ได้ซื้อใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยซื้อน้อง โซนี่ก่อนนะพี่น้องเนาะเขาได้เปลี่ยนเป็นชื่อ บ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง ต้นหอมพี่น้องห้ามแห้งเลยพี่น้องเอ้ย หลายอันได้พี่น้องมันมีแต่ต้นเดียวได้พี่น้อง มองนี่ก็มีพี่น้องเอามาผูกไว้แต่ต้นแต่หลักหัวนี่พี่น้องสังเกต มองนั่นก็มีสอง พี่น้องสอง สองนานพี่น้อง มันนี้ก็มีเมนูแกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้แซ่บๆน้ำกันพี่น้องแกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่หมกบวบแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง โอ้มีข้าวต้มนะพี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง โอ้
สบายดีพี่น้อง
โหลูกไส้ข่อย บ่ดึงแล้วยังตื่น ลงมาเรื่อยๆเนาะ
อืม
มันก็ลงมาแต่เก่าก็บ่เห็นลงว่ะ
ยามแหละเขาไปกวยเลยมันเป็นยังอูกะ
อู้ลูกชายนั่นเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นนี่เพิ่นนอน
แกงน้ำใหม่ย่ำแรงพี่น้อง
นอนยับซ้ำค่ำลูกชายก็
แซ่บๆน้ำเช้ากระเต็นเด้อพี่น้องเด้อ มุสุกุสุก้นสุบองสุบอน
บายดีพี่น้องอีกรอบพี่น้องกินข้าวแลงกันเนาะ น้องอย่าไปใกล้ได้ สิตื่นป้าเหงื่อซักเลยลูกชายข่อย แกงมาใหม่ย่ำแรงแต่แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก
หัวน้ำมันมันแซ่บอยู่แล้วเนาะ
ถ้าถ้าบ่มักแซ่บปานใดก็บ่มัก
แม่น แต่น้ำน้ำมันนี่กินได้ กินดูกว่าหมู มันพอกิน เขาติดมือครับ ผู้ไปเล็บยังจะติดมือ มันหอยเนาะ
เล็บขี้ตุ้ม
แม่นบ่
เป็นขี้ตุ้มงุ้มหอย
อะไรน้องทำอะไรใช่ครับ ไม่ถึงไม่เลย
มีหยัง
นี่ มันคุ้มยังไง
กระปุก
นี่ใส่เลยเนาะ ผมใส่ปูเยอะยืนที่กระปู นะปูมาใส่ ปูมาใส่ที่ กระปูจำ
ติดข้าวเดียวมันก็ติดดอก
ว้า
มันสิติดตลอดบ่
ใส่ตื่นแล้วว่าดังไรเจ้าน่ะ
ตื่นไปได้แล้ว
นอนแต่สองโมง ตอนก็ห้าโมง
มาจะสองโมงหก
สองโมงบ่จะไป
สาม
สามโมงบ่
อืม
มื้อแรกก็บ่นอนเมื่อคืน
นอนคือเก่า
นอนทำคำ ข้าวเหนียวแห้งปั้นก็บ่ได้
เราก็ตะปั้นที่ถึงกระเจ้ามี
ข้าวเจ้าบ่กิน
อืม เขาก็ซื้อเบิดถ้วยหนึ่งแหละใช่ไหม ไปทิ้ง
น้องมีครับผักแก้มพี่น้อง มันจะมากิน
ว่าแม่ ย่ามีแต่พักเล็ก พักตามธรรมชาติต้องซื้อตลาด อยู่บ้านห้าเป็นบ้านนอกไกลเมือง
กินเพื่ออยู่พี่น้อง กินเพื่ออยู่ กินซัมมิ่ง ไปเดี๋ยวไป
เบิด
ลงเบล
อืม มามาเบื่อแล้ว
เออ กินไปเลยฮะ กินฝากกันเลยฮะ อืม
ตะปู
แม่ ยำกระปูกับข้าว แต่นะเนี่ยอ๋อ มันใจว่าสู้ท้อง
พี่เหรอ
อืมอันนี้ก็ลอยสบายเป็นน่ากินบ้าน
กินแล้ว
ตัวโป่งไงโป่งไงแท้
ไปยำกินแล้วนะ เห็นไอ้ไงเห็นอะไรกินล่ะ ไปยำคือเก่า อ้าวจ้ะ
กินหมกบวบ นั่นเย็นพี่น้องห้อนขนาด ถ้าอยากค่ายค่ะที่ได้กินไปเลย ห้อนนี้
โอ้นี่ ใครอยากได้เอาเลยอืมพี่ มันลงมาห่อนหัวใจบ้าบ้ามันห่อนจริงๆฮะ
หมกบวบแล้วเนาะ
บอกว่าไม่น่ากินเพราะอะไร
หมกพริกเนาะ
ฟาดไฟลวกหมอก่อน
ยอดยังใส่ไป
ข้าวแล้ว
พื้น
อืมกระดาน
กินไปก่อนครับ กินให้กล้ากิน ลำ แกนมันหน่อย นึกว่าสิแซ่บแต่ตอนตอนตอนเที่ยงตอนค่ำก็แซ่บคือกัน
ก็แซ่บคือเก่าแหละขึ้นกับคนแกง แกงบ่แซ่บมากินมื้อน้ำเที่ยงมันแกงเข้มๆมากินน้ำเที่ยงยังสิแซ่บบ่เนาะพี่น้อง เย็บแขวครั้งนี้ยำบ่ถนัด มายำครั้งนี้รู้สึกว่าเป็นไง
แจ่วกกแจ่วกกบ่
อืมมา
กินไหม
อืม
บางครั้งไม่นอนเลย
แจ่วกกบ่
บ่ตื่น มาไหม
อ๋ออ๋อ
มาไหม
เดี๋ยวสิบหนึ่งแล้ว
ไปเอาหยัง
หนึ่งได้เลย
มกเลย อืม
เดี๋ยวมันแรกจะมาเชื่อมไวไฟนำมาโทรศัพท์
เด้กำลังตุกแบบ
เจ็บคอเลยจะตายเลย บายแล้ว
มาเชื่อมแล้วก็ร้านเป็นเชื่อม
ยัง
เดี๋ยวมาเชื่อมไวไฟน้ำมาแรงนั่น
เป็นยัง บ่ได้ต้องอะไรเถอะงานบ่ดี
อืม ถ้าร้านซ้ายมันนำรถแล้วก็แล้ว อืมดูใช่แบบ
มันใจบ่ได้ว่าหลักหยังเพิ่น
นักเอา มันเป็นน้ำโทรศัพท์ อืม
ไปก่อเทิมนะลูกชาย
อืม เอาอยู่ป้าไปดู มาลูกมา มากินข้าวต้มนะแม่ไหม เดี๋ยวมา
เอาหยัง เอาหยัง
เดี๋ยวนี่พี่ยังนะอากุ้ยพี่ยังนะ พี่น้องตื่นได้พี่น้องเอ้ย อืม ทำลูกลูก มามา มา มา ลุกแน่ลุกแน่ วดนะพ่อ วดอุ่นนะพ่อ มีพ่อวดบ่
อันนี้บ่ อันนี้บ่
เออเออเออแล้ว
ทำตื่นเลย
ตื่นนะ
นี่มันคือตื่นได้แท้ มา
น้องอยู่ น้องสุนีกรเพิ่งตื่นพี่น้อง
สุนีสุนี
สุนีกร สุนีกร ไม่สุนีเลยพี่น้องสุนีกร สุนีกรเหรอ
สุนีก่อน
สุ สุนีกรพี่น้อง
เออจอนหามจอน
ชุดนี้ก่อนบ่ลูก
ใช้ชุดนี้ก่อนทูย่าดูลูก
ถึงยาดู
มันก็ตื่นนอนนี่ทูย่าดู
กินแน่กินหยังบัด
เดี๋ยวเองเด้อ
กินแน่
กินมากระทิน ตักข้าวให้บุกกิน ข้าวต้มนะ
บอก
เอาละมื้อแรกน้องกิน น้องก็ตื่นแต่จะป้อนข้าวแล้วก็สิอยากเนาะพี่น้อง
งานเอาอย่าเก็บภาพเป็นเพลงตอนนี้พี่น้อง ถ้าเกิดคือใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ
กินนางกัน ว้ายกินนมเลย
ครอบครัวเฮาสบายดีพี่น้อง